อาร์ซี่ครับผมเข้ามาชนเลนกับทางด้านตัวของฝั่งเรดคิงแล้ว Fnatic ครับผมจัดเลน3มาล่างอิลูชันเช็คหมดแล้วครับ แอโรตัดคลิปตัวยิงไกลไหมคลิป อาร์ติกเบิร์ดครับ ใส่หนักไปครับทางด้านของฟลายครับจัดเลน3มาชนเหมือนกันฮะ บนนี้ครับผมไอไอซ์ครับเจอกับด้านมาสรอสครับ มันสปอนซัคเคิลปิดลูกทางด้านอินิกมานะ เลนกลางครับ เลือดลดไปพอๆกันครับวอยกับด้านเอมเบอร์ ตัวหนึ่งกันเวทตัวหนึ่งกัน physical ครับ เกราะของวอยฮะ ที่ก็อู้เจอแบลซอฟเข้าไปครับ ตายหรือเปล่าครับดีซี่เรียบร้อยครับ damage แบบเดือดครับผมเจอตัวเบียดเข้าไปครับทางด้านของ tag team ตีฮะ ย้ำต่อกับ first blood ของด้านทีมFnatic นั่นเองครับดีเจเก็บไป แอโร่ผ่านไปไม่โดนครับผมทางด้านนี้แบลซอฟเข้ามาระยะไกลผมโดนแค่อาร์ดีซี่ครับเอาแจ๊บเลือดน้อยครับผมตรงนี้ tag team ไปครับผม snowball หมดทางด้านอาร์ดีซี่อาร์ดีซี่ถอยไปแล้วผมล่านี้ครับ ทางด้านฟลายก็พยายามสแปมของสปินเนอร์แบลแล้วผมหนืดกันไว้นั่นเองฮะ ด้านล่างนี้แบลซอนขั้นไว้ก่อนครับผมแต่แจ๊บก็เลือดน้อยผมเจอสปินเนอร์แบลสวนไปแล้วอาเบดเก็บ double damage ไปด้วยฮะเสียหายหนักครับตอนนี้ snowball ไปหานั่นเคยผมโดนไล่ยิงย้ำมาต่อฮะสปินเนอร์บลัสไปก่อนด้วยผมอย่างแม่นครับฟลายแล้วก็ปิดไปได้ครับคริส สกอร์เป็น1-2ครับชีเบบี้เลยทีเดียวฮะอีเทอร์ผมขั้นไปไม่โดนนั่นมูลครับมูลถอยครับเฟรมการ์ดฮะ Black Hole รวบเลยแล้วกันนะผมนะเข้า timing กันไปครับมาสล็อตเรียบร้อยครับ3ไอฮะของมันต้องใช้อยู่แล้วครับ Black Hole แรกนี่ timing มาประมาณนี้นี่ค่อนข้างดีครับเอาเงินไว้ก่อนนั่นเอง สวนประเข้าจิ้มเข้าไปย้ำต่อดิซิมเลตอัดลงครับแอสเซลมาย้ำอีกทีครับแล้ว3ไอก็โรลลิ่งชน timing ไปเลยครับผม เราชนย้ำต่อขับขี่ครับขับขี่แบบโปร แล้วก็แปลงกลับครับผมทางด้านแจ๊บเหมือนแบลซอฟใส่เข้าไปครับผมสวนมาเข้าปิดให้แจ๊บได้เปล่าอีกทีเดียวอีกทีเดียวกล้าพอไหมกล้าพอไหมมูลก็จัดการด้วยตัวของไฟครับผมด้านบนไปแล้วครับนี่อาเบดลีสแนนจัดการแจ๊บมาเหมือนกันตีนั่นพ็อกซิมิตี้มาทิ้งไปก่อนส่วนเรเวนก็ถอยครับเพราะไม่มีตายเกิดแล้วฮะ โดนไป200วินาทีครับใน ulti level แรกครับผมของเรดคิงครับ ถอยครับผม ทาวเวอร์ต้องการลุยหรือเปล่าส่วนนั้น3ไอครับผมโดนทางด้านมูลครับโซเคียว หรือเปล่าน่าจะไปเหยียบระเบิดด้วยครับ ด้านนี้โอบล้อมไม่เห็นนะดีเจครับ เอาดีเจโผล่มาแล้วแวบๆครับเมื่อกี้ทางฝั่งคลิกครับผมเข้าไปหรือเปล่าวอร์พันต่อยไปฝั่งนี้วีเดอร์เคิร์ดึงจับล็อกร่วมกันไว้ผมใส่ได้มาสล็อตมาสล็อตแบ็คโฮได้แป๊บหนึ่งหรือเปล่าไงครับแบลซอฟไปแอโร่อัดเทนมาสล็อตไปจะได้ซาซอฟหย่อนลงเทนแจ๊บกับมาสล็อตตายครับด้านนี้อาริซี่เข้ามาหรือเปล่าตีเข้าไปใส่ได้ดีเจอาริซี่เดินหน้าโจมตีธรรมดาผมไม่ได้อัพเอ็นสแนร์ครับไอชาดึงจับล็อกไปได้ไหมเอ่ยถอยออกไปนู่นครับผมสามไอครับโรดี้เทอร์ตามนั่นดีเจ ดีเจไงตอนนี้ส่วนมูลเข้ามาแซะผมซึ่งได้ผมฝั่งมิลาน่าตายมิลาน่าซื้อกันทีผมแล้วก็มีอีเทอร์ผมดึงเซตอัพไว้เปิดหลับปิดหลับมาต่อแอโร่ยันลงต่อไปครับมูลเรียบร้อยผมแล้วนี้สโนว์บอลก็ปาดเข้าตรงด้านหลังครับผมดีเจเข้ามาคอใส่หน้าสามไอแล้วโคเอ็มเบสเครื่องสามไอไว้ดีเจก็ตายผมเจอซาซอมจากนั่นคริสนั่นเองคริสบายแบ็กมาครับใน เกมนี้ฮะ ในไฟนี้สกอร์เป็น7-7ครับฟานาติกแล้วทีม EG ฮะ เสียไป4ครับผมทางด้านตัวของฟานาติกครับในขณะเดียวกัน EG ครับเสียไปแค่เพียงตัวเดียวโกเชสมา 1,500 นะครับเงินกลับมาเท่ากันอีกครั้งครับฟานาติกแล้วก็ EG นากาทีซี่ตอนนี้เงิน1ครับ 6,200 ครับตามติดด้วยนั่นเรเว่นครับ 5,200 ฮะ เรดคิงครับผมเรดคิงออกมาเป็นไมดานเร่งต่างครับแล้วก็ชิ้นต่อไปเหมือนเดิมครับนั่นคือนั่นเรเดียนบิลนะ เมื่อกี้มาสล็อตนี่แบล็คโฮแบบหอยเงาแบล็คซอสเปิดเข้ามาใส่สามไม้แล้ววางรีโมทไม้ครับแจ๊บ ทำ damage ต่อเนื่องครับผม8-7ครับจัดการค่าสามไอไปได้ครับผม วนมาอ้อมรีเช็คครับผมแบล็ซอฟแบล็ซอฟล้วนๆฝั่งบนนี้ว่าไงบวกกันทุกเลนครับ เปิดไปลิสแนนไปแล้วก็ถอยตรงกลางนี้จะเอา tower ให้ได้ครับทางด้านฟานาติก อากิกเบิร์นโบยบินขึ้นมาครับฟลาย ขึ้นไปด้านบนโดนแซฟอีกแล้วผมโดนไอชานลงต่อฮะตีรูทิ้งแล้วกันผมไหนๆก็ตายไปแล้วครับฟลายโอเอ็มเบรสครับ
Is Dire going to let that middle tower fall?
สเปซกันไว้ สเปซไว้บอลพันครับผมแล้วก็แซฟอีกหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ9-7 อาร์ทีซีผมมาเป็นได้ตัวของฝั่งแสงเอชาครับ ฝั่งล่างนี้ก็อบล้อมมาเซแจ๊บผมแจ๊บพยายามจะยืนกอดระเบิดครับอีเทอร์ดึงไปฮะ ดีซิเลตลงต่อแล้วก็ลิสแนนแอสเซลเซปปาดปิดจ็อบไปได้ของเทนอาเบดครับตรงกลางนี้ก็ไม่ยอมจริงๆครับทาวเวอร์มิดเลนครับเรเว่นครับผมเจอโรลลิ่งทันเดอร์หรือเปล่าฮะชนก็ไป ชนก็ย้ำต่อแล้วก็ชนต่ออีกทีผมเสียด้านตัวของอันติไปครับ เวทคิงวิ่งก็ใส่หน้าตัวของวีเทอร์ไวเวิร์ดวีเทอร์เคิร์จับล็อกไว้ที่ได้อีนิกมาอีนิกมาผมโดนเซตไว้อยู่แล้วตอนนี้จะเข้าหรือเปล่าเข้าไม่ได้ผมเทนเดอร์เลเว่นตายไปก่อนฮะอาร์ดิซี่มีหลับด้วยครับผมโอ้ นอกจากจะมีทางด้านวีเทอร์เคิร์ยังมีทางด้านสองออเดอร์ไซเลนด้วยฮะที่อีนิกมาต้องระวังครับผมในการดิสเบิล รีเชนไปกลางอิลูชันครับ เดนบลาสเคียผมไล่นั่นเลเว่นไว้ก่อน ฮะ
Radiant's courier is dead.
ตีเคเรียทิ้งไปครับทันเนอร์ฟ ลายฮะมูเลชโดเปิดมาครับ
And over here, top tower.
แล้วแบล็คโฮจับรวบตึงใส่สามไอครับผมแรมนั้นเข้าทำดาเมจแอโร่พยายามจะไปช่วยบ่าแอโร่โดนเข้าไปที่ด้านเอมเบอร์ครับ
Radiant's
เอมเบอร์เจอซาซอมและอาริซี่ผมเตรียมย้ำอีเทอร์หนึ่งครับอาริซี่เฉือนเข้าไปดีซิเบลดย้ำอีกรอบผมเรียบร้อยฮะ วันนั้นบลิงครับผมพยายามจะหนีฮะ
Do Radiant want their middle tower?
แอ โร่ไปแล้วก็อีเทอร์ดึงครับผมปิดหลับเลยฮะสับย้ำไปครับผมถึงได้มาสล็อตตายครับเจอหลับเซตอัพแอโร่ฮะ โอ้จะจัด
Radiant's middle tower is under attack.
แล้วตีเท้าบอมิเลนไปครับเทนเนอร์ทีบีจีฮะ
It's not every day. Dire's top tower has some radiant shaped bottom.
จะดันเข้ากาบอดไซเลนไปครับที่ด้านเอมเบอร์ครับผมโดนเอสแลนแล้วก็แอโร่มาจากขนาบข้าผมเรียบร้อยครับพิกออฟแบบโหดครับ EG ตอนนี้แบลสงแบลซอฟครับผม ระเบิด
Look at Dire's bottom tower, Jack.
ระเบิดกันไปฮะที่เซตไว้เลยนี้ไซเลนยัดมาต่อที่เท็กซี่ครับผม จับล็อก
Radiant's middle tower is under attack.
มาครับจังหวะนี้ไม่มีเหลี่ยมแอโร่ผมแต่อาร์ดีซี่ก็สับยับยับ ไปผมทางด้านของ
Dire's bottom tower has fallen.
เท็กซี่ยังรอดอยู่ครับ มาสล็อตเจาะทาวเวอร์ด้านล่างครับเอาเงินให้กับทีมซะหน่อย ฮะ
Doesn't look too scared.
สโนบอลชนเข้าไปใส่อาร์ดีซี่ครับวอลพันต่อหลับทันหรือเปล่าไม่ทันครับผมเสียเนจีสไวครับแล้วเพื่อนมาเยอะฮะ มีบิงแล้วก็วินเทอร์เคิร์ดมีบิงแล้วก็วินเทอร์เคิร์ดบอกยังไม่กล้าจ่ายวินเทอร์เคิร์ดผมยังไม่ชัวร์ครับทางด้านนากาหลับไว้ก่อนครับผมแต่ BKB ใครครับเซนนมูลยังไงต่อคลิกกระโดดถอยออกโคนเบรชเคลือบให้ RDC โรลลิ่งทันเดอร์เข้ามาหยุดครับผม
Do Radiant want their middle tower?
เมื่อกี้ มันหน้าวินเทอร์เคิร์ดยังเอาไซโคนหลบเรดไฟบ้านของด้านตัวของเรดคิงแต่แบล็คโฮไปเจอวินเทอร์เคิร์ดเคาน์เตอร์ผมรอจังหวะนี้ครับทางด้านปลายครับส่วนมาเข้าจิ้มเข้าไปต่อใส่ที่เรื่องของเอมเบอร์มูนโดนเซเลนแล้วก็เรียบร้อยตัวแตกไปผมไม่มีบายแบ็คครับด้านดวงสามไม้ครับใครแบบหนักล่อซื้อสกิลสุดๆฝั่งด้านมิลาน่าคลิปตายผมแล้วดีไอไอครับผมโดนสตันหนักไปครับผมโดนโคเอมเบสครอบครับผมรีเลือดมาต่อบาสลอตตายโดนอาร์ดิซี่ปาดอาร์ดิซี่จับล็อกขาไปที่ด้านดวงของฝั่งเรดคิงครับผมตายเกินขึ้นไปครับแล้วตอนนี้ครับผมอาริซี่รายล้อมมาโซนทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับทัสออกไปครับผมอีเทอร์ดึงครับผมใส่หน้าตัวของฝั่งเรเว่นเรเว่นวิ่งยาวไปส่วนอาเบดก็ปาดด้านดีเจตายแล้วตอนนี้ลิสเลนเปิดมาแอสเซลเซฟปาดลงย้ำต่อระเบิดระเบิดลงกันไปผมเรเว่นตายแล้วนี่ซื้อเกิดมานั้นทัดไม่ไหวผมส่วนด้านตัวของแจ๊บแจ๊บก็ไม่น่าจะรอดโดนบอดี้บ็อกโดนบอดี้ล็อกแล้วสามไม้บอกว่า ขอปาดหน้าทางด้านแจ๊บซะหน่อยครับผมเรียบร้อยไปฮะ12-19ครับผมใส่หนักจัดเต็มครับ เข้ามาโคเอมเบรสครับผมเข้าไปก่อนครับฟลายโดนเฟรมการเผาฮะ โดนเฟรมการเผาแล้วก็ปิดไม่ได้ด้วยคูดาวครับแล้วก็เรียบร้อยไปครับจะเข้ามาเก็บ bounty rune นะฮะนาทีที่ 25 ล็อกไปครับผมแล้วก็แอโร่ทามิ่งครับได้แบ็คหรือเปล่าครับอย่างนี้ครับอย่างนี้เน้นๆครับเมกาคิวนั่นอาร์ดีซีครับนอนไป70 วินาทีครับ จับล็อกขาไว้ครับผมระเบิดไปไม่สนครับนากาก็ไถระเบิดเลยฮะไถหมดทุกอย่างครับผมมีหัวใจนะเลือด3,400ครับ แอโร่ปิดมาจังหวะนี้ครับชนไปที่ท้าครับผมโรลลิ่งทันเดอร์ไประเบิดใส่ด้านอาเบดตายครับผมมีระเบิดซุ่มอยู่ตรงนี้ครับไม่ได้ดูกันนะผมมันหายากเหลือเกินครับระเบิด ด้านตัวของฝั่งนี้โรลลิ่งทันเดอร์ถอยกลับครับผมสาบายครับ เจอ ในป่าได้เต็มไปหมดครับระเบิดของเจ้าแจ๊บเนี่ย ตัดนั้นอาเบดไปได้คือนอนไป70วินาทีครับตรงกลางนี้ผมไล่จับนั่นตัวของอาริซี่ครับ แต่มีวินเทอร์เคิร์นมายังไม่กล้าจ่ายวินเทอร์เคิร์นผมเพราะไม่เจอมาสล็อตครับทางฝั่งเรเวนผมเปลี่ยนเป้าหมายผมไปไล่นั่นฟลายครับผม นากาเปิดหลับมาผมตอนนี้แก๊งของทีม EG เริ่มรวนครับ เริ่มรวนแล้วเริ่มเหนื่อยครับผมซอนเข้าเปิดครับสามไอ พยายามจะถอยได้ไหมสามไอครับผมโฉบครับโฉบไม่ก็ดีเท่าไหร่และแบล็คโคจนได้ครับผมแล้ววินเทอร์เคิร์ดอยู่ไหนครับผมวินเทอร์เคิร์ดอยู่นี่แล้วโหล็อกโดนอีนิกมาครับผมมาแบบดีด้วยครับอีนิกมาตายครับจังหวะนี้เซียนตัดเซียนกันไปแอสเซลเปิดเยอะต่อครับผมชนะตัวของฝั่งเนเบรดคิงยังไงต่อยืนยันอยู่ครับยังไม่ตายเกินผมใส่คนตัดทิ้งไปเลยครับแล้วไปไล่ฆ่าได้ตัวของฝั่งดีเจก่อนมาสล็อตกับเนดีเจซื้อกันบอยีเทอร์ดึงไปที่ด้านเรเบนซิลิเชจับล็อกขมูลไปใส่เดตัวของฝั่งสามไอบอกแล้วนากาเปิดหลับมาจังหวะนี้ครับ เอายังไงกันต่อฮะ กระโดดแซบไปหนึ่งทีครับมูลติดอยู่ในกลางโดนเจออีเทอร์ดึงกระบอกเซตอัพมายับต่อทางด้านตัวของมูลครับได้สโนว์บอลพักกันไว้ผมมูลตายผมทางด้านเรดคิงตายเกิดครับผมหนืดรอบทิศทางไปนากาจะตายแล้วนากาเหยียบมิเนนพาวแล้วโดนคิดข้อจากด้านเรเวนเรียบร้อยไประเบิดแตกใส่ต่อก็แจมใส่ด้านสามไอครับ ลงไปฮะเรียบร้อยครับ70วินาที อาร์ดีซีผมบดเข้าไปใส่ด้านตัวของฝั่งนี่ครับ เอมเบอ
Radiant's bottom tower is under
ร์โดนไซเลนครับผมแต่เอมเบอร์ก็ถอยไปได้ครับ มีหลับลงไว้ครับ แอโร่ผ่านไปแล้วก็ปิดหลับมาครับผมเรียบร้อยผมหน้าระเบิดไปครับทั้งด้านของฝั่งมูลฮะ ยังไงต่อเอสแนนหนึ่งจับล็อกอีกทีครับ ใส่ทางด้านทัชครับผมทัชโดนล่างปลอมของไครัวๆครับสตันครับผมหยุดไว้ก่อนครับเรเวนเข้ามาเคลียร์ล่างอิลูชันช่วยครับดิสแนนเปิดผ่านเข้ามาครับดิซิเบลตถอยกลับผมแล้วก็แอสซ่าผมค่อยๆไขไปฮะตาซีสและแอโร่อ้าวโดนล่างปลอมนากาไปที่โรลลิ่งทันเดอร์เข้ามาปิดงานเลยครับผมเดินสาไปครับ ฝั่งด้านล่างนี้ก็ตี tower กันต่อฮะ ดีซิมิเลตครับผมลงครับผมไล่ครับไม่ได้ผมโดนเซเลนไปก่อนครับทางด้านมูล ไล่แชโดว์ไว้ครับผมทางด้าน EG ก็ split push เซตระเบิดรัวๆครับแจ๊บตอนนี้ไม่ไหวแล้ว tower tier 3ครับแหว่งไปฮะเท็กซี่ก็ชื่อตามบอกฮะ ลงไปครึ่งหลอดครับผม เปิดหลับไว้ครับผมยังไงต่อดีฮะ stun ใหญ่หยุดไว้ก่อนแล้วก็ถอยครับ รีเฟซมาครับเซเล็กเชนล็อกตอบและแบ็คโคแล้วผมมาแบบเดือดจัดขบวนและแบ็คโคไปรวบโดนทางด้านของฝั่งไอด้วยครับโรดี้ทันเดอร์หยุดหนึ่งไว้ได้วินเทอร์เคิร์สสวนมาต่อทางด้านอาร์ดีซีจะล่อเบาแยกล่างลงไปหนึ่งทีผมเคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์อีกครั้งครับผมและทางด้านเท็กซี่ตายผมเป็นจังหวะล่อซื้อดึงออกมาจากบ้านผมปิดไม่ลงครับตอนนี้ stun ไปครับเรดแฟร์บลาสรอบทีผมตายเกิดขึ้นมาใหม่อีกทีครับผมและเดินไม่ออกครับทางด้านตัวของฝั่งเรเวนเรียบร้อยไปฮะ เอาฮะตอนนี้ หยาบจัดครับผมเป็นอาร์ดีซีครับล่อซื้อไปครับ ล่อซื้อในล่อซื้ออีกทีครับผม ระเบิดอัดข้ามมาข้างนี้ครับผมเกือบเป็นลมฮะ แอโร่นึง recheck ย้ำต่อฝั่งด้านอาเบดครับผมอาศัยจังหวะแดนครับ อาศัยจังหวะแดนครับที่ระเบิดครับอีเทอร์ขืนเงินไวครับตรงนี้ ตี tower tier 3ยังไป ต่อครับส่วนด้านแจ๊บครับไปเซต
And over here, Radiant's top tower.
ระเบิดด้านล่างครับ ด้านของ EG มีข้อมูลครับก็ไม่ได้สนใจด้านล่างผมปล่อยไปดันบนดีกว่านะ
Radiant's structures are fortified.
คือบ้านกันไว้ครับตอนนี้ทาง ฝั่งทีมฟานาติก
They don't look too scared of Radiant's top tower.
ครับ damage ไม่พอปิด
Radiant's top tower has fallen.
นากาแป๊บเดียวแล้วนาการีเลือดสู้ครับทีละ135ฮะ
Radiant's top barracks are under attack.
มี Abyssal Blade ยื้อครับผม Abyssal Blade ก็เพิ่มตัวของ max เลือดนะฮะแล้วก็ regen เลือดครับ
Radiant's middle barracks has fallen. Radiant's top barracks has fallen.
Barracks บน ไปผม barracks กลางต่อครับอาร์ดีซี
Radiant's middle barracks are under attack.
barracks ล่างกันซะหน่อยไหมผม
Radiant's middle barracks?
อีเทอร์อ๋ออีเทอร์มันเป็น True Sight ผม talent นะ
How long can Radiant's top barracks hold?
True Sight ผมเลเวล15ผมทำให้ส่องระเบิดได้เรื่อยๆครับนี่ฮะ
Radiant's top barracks has fallen.
โดยไม่ต้องใช้ทางด้านตัวของฝั่งเซเดียผมแล้วก็นี่ครับ มี gem ด้วยครับผม
Radiant's bottom tower.
ยิงระเบิดทิ้งเลยผมนอกระยะครับทางด้านเคยครับแจ๊บต้องตัดสินใจกดระเบิดทิ้งไปก่อนนะ
Radiant's bottom barracks are under attack.
ระเบิดเวลา
Radiant's bottom barracks has fallen. The Dire now have mega.
แตกหมดทุกทางครับตอนนี้ mega creep หัวหน้าทีม EG ครับ ตันใหญ่ขึ้นมาดอกจังหวะนี้ครับผมคนมันจะยังไงต่อแทงครับผมแล้วก็ต้องตายหรือเปล่าครับ หลบออกไปได้ผมอิลูชันดิสเคปครับโดนเซเลนยันลงต่อครับเรดคิงเรดคิงจูกซ้ายขวาบอกจูเข้าระเบิดไปบอกถอยกลับก่อนครับระเบิดก็กดไปบอกแต่ยังไม่มีใครตายมูลครับตอนนี้กดถึงด้านของฝั่ง refresh หรือเปล่ายังไม่ได้ refresh ครับผมมีด้านของชีตอยู่แล้วโลสวนไปผมไม่ทัน timing ที่เรดคิงครับผมตายเกิดขึ้นมาครับ เรดคิงครับเลี้ยงตัวของตายเกิดครับแต่ทางด้าน mega creep โถมเข้ามาในทุกฝั่งครับทางด้านอาริซี่ใคร tower tier 4ผม tower tier 4แตกไปหนึ่งแล้วไหลต่อครับอาริซี่นี่ก็แจ๊บก็เซตระเบิดครับแบบไม่หยุดยั้งแล้วตอนนี้เซตจนมือหงิกมืองอกันไปเป็นผมวางครับอีเทอร์ผมเคลียร์ครับล่าง illusion ของทางฝั่งเรดคิงครับเรเว่นไปก่อนเรเว่นเข้ามา stun อาทิซี่เรมแนนผมตัดแนวหลังไปซิลี่จับล็อกไว้ต่อครับผมไซโคนกับ set up นากาเปิดลำมาอ้าว stun ใหญ่เปิดไปมูนเปิด BKB คนเดียวผมต้องยืนอยู่คนเดียวเงาๆหรือเปล่า ปิดลำมาแล้วก็ใส่หนักจัดเต็มต่อดึงขึงกันไว้มูนตายผมมี buyback อยู่ครับตอนนี้ BKB Black Hole มา Black Hole มาและ refresh Winter Curse เลยหรือเปล่า Winter Curse ไปแล้วผมที่ด้านของปลายครับมี refresh ต่อนะครับใครจะอยู่ใครจะไปบาสลอนไม่มี buyback stun ใหญ่เปิดไปโรดิ้งเทเดอร์สะดุดลงยามลงแล้วก็ stun ใหญ่ set up ก่อนหน้าด้านตัวของฝั่งมูนตายด้านนี้ดีเจถอยเดินเปล่าทางด้านเรเวนก็ไปใส่ด้านปลายผมวินเทอร์เคิร์จับล็อกไว้ที่ด้านของฝั่งดีเจดึงไว้ไซโคนครับผมดิสเบิลใส่ด้านตัวของเรดคิงบินอ้อมผ่านรถไฟยิงหนืดย้ำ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 รัวๆเรเวนตายเกิดอีกระรอบผมส่วนด้านของแจ๊บก็วางระเบิดลงไปแล้วตอนนี้ stun ใหญ่เปิดมาที่ด้านของเรเวนเรเวนโดนสับอย่างหนักดีซิเบตอันลงกลางตัวครับผมยังไงต่อสโนว์บอลช่วย save ไว้ได้หรือเปล่าระเบิดใส่ด้านคริสคริสนี่เกือบตายโคเอมเบรสข้อผมจนฟลาย save the world save อย่างดีแล้วก็ GG ข้อ เป็นทางด้านตัวของฝั่งทีม EG ชนะไป 2-0 ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในสายบนครับผม Fnatic ลงสายล่างครับ Evil Geniuses Victory Fnatic ลงสายล่างครับผมไปเจอกับทางด้านตัวของฝั่งทีม
มาซารอสดีแล้วแนบรายดีกว่า
นีออนนะฮะโอ้มันไขว้ผมตารางมันไขว้ผมขออัปเดตใหม่นะฮะ Fnatic ลงไปเจอกับนีออนนะผม37-20ครับมาสล็อตก็ Black Hole ได้เต็มที่ผมถือว่า Black Hole ได้นานแล้วฮะ แต่ว่า ไอตัว Disable อย่างทางด้านฟลายเนี่ยมันหนักหนาสากันจริงๆครับแล้วเขามีลิงเคนแล้วด้วยฮะ ลิงเคนก็เอาไม่อยู่ครับผมเพราะเขามี Refresher เนี่ยครับพี่ชาย นะฮะเก็บทรงไม่อยู่จริงๆครับหรือไม่ก็จะเป็นทางด้าน stun วงนอกอย่างนี้ฮะ Abyssal Blade ครับผม นะเคลียร์ลิงเคนไปได้ด้วยเช่นกันครับ บทลงจนได้ของท่านทีม EG ครับนี่คือเกม late จัดๆเลยฮะถ้า Fnatic ไม่เสีย mega creep นะครับผมอาจจะมีเกมที่แบบยื้อนานกว่านี้นะฮะ โอ้โห damage 40,000ครับผมทางด้านตัวของฝั่งนากาผมแจ๊บก็ทำเต็มที่ฮะ ระเบิดเซตดึงเวลาไว้อยู่นานมากผม damage 40,000ครับเยอะสุดในทีมครับแจ๊บ